อนันตปัจชยเยอปาติเทเทนาอปัตติยาอปาติเทเท
โอเค โดนมาเท่าไหร่พี่
200
สวัสดียามเช้านะครับ วันนี้ก็ ตอนนี้เวลาประมาณ7 โมงครับ ก็เดี๋ยว จะไปกันที่ วังพญานาคครับที่คำชะโนด เป็นครั้งแรกของผมเลยครับ ที่ผมได้มาเที่ยวที่อุดรแล้วก็ได้มาไหว้ องค์พญานาคนะครับ ที่คำชะโนด เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง เป็นครั้งแรกของผมเหมือนกันครับ ไปกันเลย Hello Thailand! ตอนนี้เราเดินทางไป อะไรนะวัง
นาคิน
คำชะโนด ตอนนี้บรรยากาศยามเช้า เริ่มมีฝนมาแล้ว เปิดปรอย นี่หน้าสมาชิกนะครับเนี่ย มีสมาชิกอีกคนนะ
สามคน
ตอนนี้เวลาประมาณ 8:30 น.แล้วคนไม่น่าเยอะนะพี่ใหม่นะ
ไม่น่า
อีก3 โลก็ถึงแล้วเนี่ย
ใช่
นี่วัดอะไรเนี่ย
โอ้
วัดโนนสว่าง นี่เขามีนั่งรถกระป๋อไปด้วยเนี่ย รถ3 ล้อเนี่ย
รถ3 ล้อที่เดาใจยากมาก ว่าไปเลี้ยวไปทางไหน
เอา ไปกันต่อ
แซงก็ไม่ได้
นี่ให้ดูทุ่งนาเนี่ย ทุ่งนาสวยมากเนี่ย
นอนไปเลยครับดูเลย
ไหน ชิลเลยเนี่ย โอ้โห เนี่ยบรรยากาศเช้าๆเนี่ยมันก็ชิลอย่างนี้แหละ ต่างจังหวัด <laughs> นี่เขามีรถแบบนี้นะ
ถ้าเมื่อก่อนไปไม่มี
เขาเรียกรถอะไรนะไอ้เนี่ย
3 ล้อพ่วงว่า
โอ้โห
โอ้ตกใจหมด
เป็นไง
นึกว่ารู้จักกันนะจะแวะเอ้าเป็นไง นี่โอ้โห
เอาถูกใจก็ย้อนลง
นี่เอานี่โนมจ้าโนม
เอาร้านไหน
เอาอันหลังอะ
อะไรถอย
อ๋อไม่ใช่
อันนี้เหรอ แล้ว <laughs> รถไวแล้ว ตอนนี้เราเจอร้านที่ถูกใจแล้ว ขับเข้าบ้านไปเลย
บอกว่าถูกใจเจ๊โค้งหน้าแทบติดดินเลยต้องย้อนกลับมา
โอ้มีหลายแบบมาก
ขออนุญาตการงานการงานค่ะอันนี้แปดมหาโชคมหาลาภเลยมาเลิกอันนี้
มีหลายแบบให้เราเลือกเลย สวยๆทั้งนั้นนะ
นี่ก็วันต้องว่าค่ะนี่เป็นแบบหน้าปกค่ะมีบารมีปู่ย่าอยู่ตรงกลางเปิดเนตรเปิดดวงการเงินการงานธุรกิจการค้าการขาย
อีกร้านหนึ่งตอนนี้ มีราคาไหนบ้างครับเนี่ย
แล้วไหนคะ
เพิ่งจะมาครั้งแรกเนี่ยเอาอันเล็กๆก่อนก็ได้
อันนี้จะเป็นหน้าขอพร
อันนี้ใช่ไหมครับ
299 แมน
ขอโชคขอลาภขอที่การงานการเงิน
อันนี้จะเรียกทรัพย์ห้องเรียนธุรกิจค้าขาย
อันนี้
มันบวกราคา
เหรอ
มันเหมือนเงินทองไม่เรื่องตลาด
แมนจ้ะ
เรียกทรัพย์เรื่องธุรกิจ
แมน
แล้วก็
เป็นพ่อปู่ศรีพ่อแม่ยาปทุมมาการบ่ายการขอแบบนี้
อ๋อ
หรือว่าจะเอาเป็น8มหาลาภไหมคะ เป็นบวกเศรษฐีค่ะธรรมดา
แล้วต้องฝั่งเนี่ยครับ
ฝั่งนี้จะเป็นเปิดทรัพย์รับโชคธรรมดา
อ๋ออันนี้กี่บาทอ่ะ
มี50 บาทแล้วก็100 บาท
แล้วถ้าเป็นแบบนี้ครับ
299พ่อครับเป็นหน้าขอพรเลยพอกันเดี๋ยวหนูแถมหมากคู่ข้องมาไล่ให้ ไปจะเป็นเข้าไปขอเพิ่นที่จะได้สำเร็จ เป็นหน้าขอพรโดยตรง
อันนี้ได้299ใช่ไหม
แม่นจ้ะ
โอเค
อย่าเอาพวกมาไล่มากเร็วๆ
เมื่อกี้เห็น เด็กๆสองคนเอาไหว้ครับแหม
<laughs>
ต้องเลี้ยวมาเลยอะตอนนี้เราได้แล้วนะ ได้แล้วได้เจอของถูกใจแล้ว
ใส่เลยเก็บได้
นี่ อันนี้หลานเลยครับ
อันนี้มีลูกพร้อม
อ๋อ
อันนี้ลูกอันนี้หลาน
โอเค ชื่อร้านว่า
น้องออยบาย
น้องออยบายสีเนี่ยนี่ ใครมาคำชะโนดเนี่ยสามารถแวะมาได้มาช่วยอุดหนุนน้องๆเขาเนี่ย
ทำไม
เปลี่ยนถุงใหม่ <laughs> เดี๋ยวลุงเอาไปถือไปไม่ได้เดี๋ยวขากางเกงลุงเปียก
มันเปียกหนูหดให้ โอเค
ขอบคุณนะคะขอรายได้สำเร็จนะคะร่ำๆรวยๆนะคะ
ครับอ่ะ ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
ไปแล้ว
ขอบคุณค่ะ
นี่ฮะได้มาแล้วเนี่ย ระหว่างทางก็ยังมีอีกเยอะแยะเลยเนี่ยหลายร้านเลยเนี่ย ยิ่งใกล้ถึงยิ่งคับคั่งเลยเนี่ย
เมื่อก่อนมีหนูมาแรกๆอะพี่หนึ่งมีตั้งแต่ถนนสายเอเชียข้างนอกนู้นอะ
โอ้โหนี่
ตั้งแต่ก่อนถึง
ส่วนมากเขาจะเริ่มต้นที่50 บาท ตอนนี้เราใกล้ถึงวังนาคาแล้ว คำชะโนดอีกประมาณ2 โลน่าจะถึงได้กันมาแน่นๆเลยครับนี่ ขอโชคขอลาภ เอาไปเผื่อเพื่อนๆที่อยู่ในเพจทุกคนด้วย เอาไปฝากบุญกัน ตอนนี้เราอยู่กันหน้าคำชะโนดแล้วนะครับนี่เป็นทางเข้า
ไหว้ปู่ไหว้ย่ามาแล้วเชิญปล่อยปลาขวามือท่านนะจ๊ะ ปล่อยปลาทำบุญให้อาหารปลาจ้า
นี่เป็นทางเข้านะครับ ตอนนี้เราอยู่กัน ในดินแดนด้านในแล้วนะฮะ เหมือนหลุดเข้ามาอีกโลกหนึ่งครับ สวยมากนี่ครับให้ดูด้านหน้า นี่ ต้นอะไรไม่รู้เนี่ยต้นชะโนดเหรอ เต็มเลยนะ
พานบายสีนาคราช พานบายสีเปิดทรัพย์ ธัมมังเปิด
ธัมมังเปิด
สังฆังเปิด
สังฆังเปิด
พ่อปู่ศรีสุโธเปิด
พ่อปู่ศรีสุโธ
แม่ย่าศรีปทุมมาเปิด
แม่ย่าศรีปทุมมา
เปิดโชค
เปิดโชค
เปิดลาภ
เปิดลาภ
เปิดวาสนา
เปิดวาสนา
เปิดบารมี
เปิดบารมี
เปิดหน้าที่การงานการเงิน
เปิดหน้าที่การงานการเงิน
หลังจากเราไหว้พระปู่ศรีสุโธเสร็จนะครับเราก็เดินมาที่ต้นมะเดื่อยักษ์ ที่อยู่ด้านหน้าเราเนี่ย นี่ครับ ต้นมะเดื่อยักษ์ นี่ อ๋อเขาจะเชื่อมทางเดินไว้หมดเลย ครับให้ดูบรรยากาศ จะเป็นทางเชื่อมหมดเลยเนี่ยเขาจะทำเป็นทางเชื่อม สามารถเดินมา เล่นได้
ไม่มีเลยนะแถวเนี้ย
อืม สามารถทำมาให้ไง
โอ้ยอันนี้ก็
อย่าเหยียบอย่าเหยียบน้องนะ
เขาเพิ่งทำเหรอพี่ตอนนี้ เขา
เมื่อก่อนเดินมาไม่ได้หรอก
ตรงนี้นะ ลูกอะไรไม่รู้ น่าจะลูกมะเดื่อเต็มเลยเต็มทางเลย
ไปเดินดูให้ทั่ว
ผมน่าจะเหยียบไปหลายลูกแล้วแหละเพราะว่าไม่ได้ดูทางเลย <laughs> นี่ตรงนี้สวยดีตรงนี้อาจจะต้องมุดกันหน่อยฮะ
อันนี้ก็อาจจะต้องแนวนอน
อากาศดีเนาะ นี่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เดินทางนี้ปุ๊บ นี่ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
มันทำให้เราเดินได้ทั้ง
ใช่ทั้งวังเลยนะ นี่ต้องมีระดับน้ำด้วย
แล้วขึ้นลงไง
นี่ น้ำขึ้นน้ำลงใช่ไหม
ใช่ ไม่พอเกาะแม่พอเกาะลอยขึ้นไอ้กระดานมันจะลอยขึ้นไง
อ๋อว่าเป็นระดับน้ำขึ้นมากี่เซนอย่างนี้ใช่ไหม
เกาะมันจะลอยขึ้นไอ้เนี่ยไอ้แท่งมันจะยุบลงไปข้างล่าง
อ๋อโอเค แต่เขามีกล้องวงจรปิดอยู่ตลอดเลยนะ
ใช่
เนี่ยสวยด้วย ลูกมะเดื่อเยอะมากอ่ะ กินได้ไหมลูกมะเดื่อเนี่ย
ไม่ได้
แล้วแถวบ้านผมก็กินกันนะลูกอะไรไม่รู้นะ ที่ภาคใต้จะเป็นลูกเหมือนลูกมะเดื่อแต่ลูกเล็ก
อันนี้ได้รอบเลย นี่อ่ะ ไปถึงบ่อน้ำอ่ะ
ๆดีเลยเหมือนเราได้เบิร์นไปในตัว แล้วเดี๋ยวเราไปกิน
ไม่มีเลยเหรอ อันนี้มีป่ะ
ไม่เหลือ
หม้อน้ำระเบิดอ่ะ
เรือมาชุ่ม ไปต้องแล้วมาทำบุญล้อก็ลงทุน นั่ง
ฮะ
นอกไปน้ำหมดเลยนะ
ตรงนี้เหรอ
ไม่รอบ
อ๋อที่เป็นเกาะเนี่ยนะ เนี่ยสวยมากเลยนะเราก็ไม่เคยมาครั้งแรกเนี่ยดูดิ
มีที่เดียวตอนไม่มีที่อื่น
เนี่ย นี่ ไหนๆเราก็มาแล้วเราก็เดินให้ครบเลย อะไรอ่ะมีกระรอกด้วยเหรอ
เรียกมาด้วยนะ
ตัวใหญ่ด้วยนะนั่นน่ะ
ก็นี่ไงมะเดื่อเต็มไปหมด
มาแทะร่วงหมด เนี่ยเราไม่เคยเห็นอย่างนี้เลย แต่ก่อนเข้ามาไม่ได้ ป่า
เขาส่งเสริมเป็นสถานที่ท่องเที่ยวไปในตัวเลยนะ
เคยมีนะพี่หนึ่งบางคนเอาหมามาด้วยนี่เนี่ยไงพี่หนึ่งนะ
น้ำรอบเลยเนาะ เป็นเกาะเลย แต่ว่าที่วัง แสดงว่าวังนาคินนี่น่าจะมีกระรอกเยอะนะเนี่ย
อุดมสมบูรณ์ไหม
อันนี้จะร่วงใส่หัวเราไหม
ไม่เหลือ โอ้ก็ทำดีมากเลยเนี่ย
ถ้านี่มีจุดเช็คอินอะไรอย่างเงี้ยจุดถ่ายรูป นี่ตรงนี้สวยมากตรงนี้สวยมากเนี่ย
เย็นไหมเนี่ย เย็นไหม
เหมือนเรา เข้ามาอีกโลกหนึ่งอะ เนี่ยโอ้สวยมากเลยตรงนี้นี่ วิวสวยมากเลย โอ้โหสวยมากเลยตรงนี้ ตรงนี้ก็สวยมากเลยเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปถึงบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหมเนี่ย
น้ำกลับไปได้
ทางซ้ายมันมีหลังคาของวันอยู่แล้วด้วย
นี่ตรงนี้จะมีป้ายอยู่อีก200 เมตร เราจะถึงบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ โอเค
ต้นชะโนดนี่เขาเอาไว้ทำอะไร
ไม่มีมีที่เดียว
มีลูกไหม
สวยมากเลยอะ
ต้นชะโนดก็เป็นต้นของวังเขา
เนี่ยตรงนี้
เนี่ย
โอ้โหสวยมากเลยตรงนี้ สวยอ่ะอันนี้มุมนี้สวย เนี่ยแบบเนี้ย ใกล้จะเดินเป็นวงกลมละ เวลาเดินต้องคอยระวังทากนะฮะเนี่ย ทากเต็มเลยบางจุดที่แบบมีต้นไม้คับข้างคับข้างหน่อย นี่ต้นบอนอะไรนะพี่ใหม่ นี่ บอนนี่
ต้นไม้ป่าเลยนะ
เหมือนเป็นบอนป่านะ มีต้นหวายไหม
เขาเลือกต้นไม้เฉพาะของเขาเลยนะ
เนี่ย ป่าแบบเนี้ยที่แถวปากใต้ก็ คล้ายๆนะเขาเรียกว่าป่าดิบชื้นน่ะพี่ เนี่ยตอนเด็กๆอ่ะมันจะมีต้นมันมีต้นละกำมันจะเป็นแบบเนี้ยป่าดิบชื้นอ่ะ
ไม่รู้จักหน้าวัวถ้าถึงงงว่าทำไมถึงไม่มียุง
ไม่มีพวกแมงพวกอะไรเลยนะหรือว่าเมื่อวานฝนตกไป
ไม่ถ้ายิ่งตกบ้านเรายิ่งมี
อ๋อ นี่ถึงบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์แล้ว ห้ามโยนเหรียญหรือ อะไรก็แล้วแต่ลงในบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ นี่ มันจะเป็นโคลนอะเนาะ
ก็ตักออกมาใส่มากเลยนะ
แล้วก็จะมีเหมือนเป็นรากไม้อะรากต้นชะโนดใช่ไหม คนก็เริ่มทยอยมากันแล้ว เนี่ยจะมีป้ายเขียนไว้ ห้ามโยนเหรียญลงในบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ นี่แล้วก็จะมีบ่อเล็กๆอีก
ตั้งเหรียญนะ
อันนี้บ่อสมาธิตั้งปัจจัย เราโยนเหรียญตรงนี้เหรออ๋อนี่ สามารถเอาเหรียญมาตั้งได้ เอาแล้วใครจะนิ่ง เฮ้ย ไหน ตรงไหน อันนี้เหรอ
ใช่
ลองใหม่ไหม
ไม่ได้
ไม่ลองอีกเหรียญหนึ่ง <laughs> เอาละ
เหรียญห้า
เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห มือนิ่งมากอ่ะ เต็ม
เขาจะให้อ่ะก็ต้องได้
หนึ่งสอง เฮ้ย โอ้มือนิ่งมากเลย สุดยอด นี่ตอนนี้จะเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่เราสามารถเอาไปได้ หรือว่า ใช่เราไม่มีขวดก็ ถ้าคนที่ดูคลิปอยู่ก็สามารถถ้ามาก็เตรียมขวดมาหน่อยก็ได้เนี่ยเอามาใส่กลับไป ก็จะมี อยู่สองฝั่ง อันนี้เป็นน้ำมนต์ใช่ไหม มีสองจุด
บอกว่าพอโค่นลงแล้วเขาจะทำให้
ทำเหล็กขึ้นไปรับเลย
อ๋อนี่ไง เวลาต้นชะโนดร่วงเขาจะทำเหล็กขึ้นมา ค้ำไว้เนี่ย
เขาไม่ทิ้งไม่ทำลาย
นี่ต้นชะโนด
เนี่ยต้นเล็ก
ชื่อวิทยาศาสตร์
ต้นนี้คือต้นชะโนดใช่ไหม
ก็คือต้นปาล์มชนิดหนึ่ง ทาโร่ปาล์มชื่อวิทยาศาสตร์
แล้วก็มีที่เดียวด้วยนะ
หลังจากที่เราออกมาจากด้านในแล้วครับตอนนั้นเรามาเดินดูแถวๆด้านหน้าเนี่ยก็จะมีร้านนี่ ของฝาก จะเป็นเสื้อก็มีนะครับเสื้อคำชะโนด นี่ มีเหรียญมี นี่เยอะแยะเลยครับ เกี่ยวกับพญานาค มีธูปด้วยสำหรับคนที่ชอบสายลุ้น <laughs> นี่หลายร้านมีเยอะเลย เป็นแหวนเป็น พญานาคนาคปลก นี่ก็จะมีแบบว่า เป็นสร้อยแล้วก็มีธูปตอนนี้เจอของถูกใจแล้ว30 บาทนี่ก็แถมสร้อยด้วยเหรอ
ใช่เอาไหม
ถ้า20นี่จะเป็นพวงกุญแจเหรอ
อันนี้30เหรอ
สวยดีนะ นี่ฝั่งนี้ก็จะเป็นแหวน เป็นกำไล อ๋อนี่เป็นจุดที่ผีจ้างหนังใช่ไหมเนี่ย
ใช่เขาบอกว่าในเกาะแต่รถคันนี้อันนี้หนูว่าน่าจะเป็นรถระหว่าง รถคันนี้หรือเปล่า
คันนี้
นี่ครับตำนานนะครับผีจ้างหนัง นี่ ตรงนี้เลย นี่ครับตำนานผีจ้างหนัง ที่เราเคยได้ยินชื่อกัน นี่เราก็จะเป็นจอหนัง นี่ครับ คำชะโนดผีจ้างหนัง แจ่มจันทร์ภาพยนตร์ โอ้นี่ได้เห็นของจริงแล้ว โอเค ไปกันต่อเลย